ที่นี่สปา open air เหรอคะ
ไอ้ที่หนึ่งที่มันมีเนี่ย ที่เราติดเอาไว้
อ้ายพี่หยกมันตอดเว้ย
จริงอ่ะ
จริงลองมือลงไป
พี่บัตรดูดีของพี่บัตรมันเล็มเต็มเลยว่ะ
ลองมือลงไปแล้ว มันรู้สึกเนี่ย บางคนที่มันเป็นถุงน้ำถุงอย่างไรถุงน้ำที่ติดที่มือนะ
ถุงน้ำที่เป็นหีบเป็นตุ่มมาเหรอ
พวกเนี้ยเป็นเงี้ยคล้ายๆมัน
อ๋อที่ลอกๆกันเหรออ๋อเขาจะกินใช่ไหมเซลล์ที่ตาย มันชนะเลิศน้ำสปา
น้ำเน่าไว้ครับ
ใช่ ใช่แบบนี้พี่หยก
จะได้ให้เขาเห็นว่าแกขึ้นไปข้างบนกัน ฝนตกแล้ว
เดียว
เอามือลงเอาไปแค่นั้น
เราได้แนวคำตอบที่พี่หยกมันตอดเลยมีความรู้สึกเลย
เอามือลงไปเต้นแล้ว
ว่ามันแบบตุ๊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 บ นะมันตุ๊บตุ๊บตุ๊บในตรงนี้ทีพี่เนี่ย
เป็นที่พวกอันเนี้ย
ตุ๊บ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 
เคยเห็นที่หนังมันตายไหม หนังที่มันตายอ่ะ
ไม่รู้ว่าเดียวอ่ะ